นี่คือ Hacker ที่น่าสมเพชที่สุดที่ผมเคยเจอ บอกเลยเฮี้ยนี่ตัว secret เปิดเกมมาตานี้เหลือผู้เล่น หก คนก่อนเข้าด่าน Sky Squid Game จากจากเกมนี้ต้องการให้เราฆ่าผู้เล่นขั้นต่ำสามคน ผมจึงฟอร์มทีมเฉพาะกิจขึ้นมา ที่ประกอบด้วย เอ เอฟ แซด ถั่วเขียวและผม และเป้าหมายของเราคือการเอาชนะเกมมรณะนี้และออกไปด้วยกัน เปิดเกมมานะครับด้วยประสบการณ์โชกโชนของผมผมผ่านสงครามนี้มานักต่อนักแล้ว ผมพุ่งเข้ากดปุ่มและเก็บเสาได้สำเร็จและจู่ๆผมก็เห็นเพื่อนผมบินไปอีกเกาะนี่กูมี Hacker อยู่ในเกมด้วยเหรอวะเอาเลยครับเราเจอ Hacker ที่เป็น last boss ของเกมนี้เข้าให้แล้ว แต่คิดมากไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา จังหวะนี้ผมต้องจัดการปัญหาขึ้นหน้าก่อน ผม full combo ลำง้าวใส่ผู้เล่นคนอื่นบอกเลยว่าทำไมได้บารมีจากกระบี่กระบองที่บรรจุอยู่ในหลักสูตรมสองของผมผมทำงี้ไม่ได้แน่ๆผมใช้เกซีกระบี่กระบองฟาดตกไปหนึ่งและตอนนี้เหลือผู้เล่นห้าคนแล้วแม้ว่าตอนนี้จำนวนผู้เล่นที่ต้องถูกกำจัดจะครบแล้วแต่สถานการณ์ไม่ได้คลี่คลายเลย ทุกคนยังเข้าปะทะกันเหมือนเดิมผมและ เอ เอฟ แซด ร่วมมือกันเพื่อถ่วงเวลาไม่ถูกฆ่าก่อนเริ่มเกาะที่สองผมใช้จังหวะที่ เอ เอฟ แซด เข้าปะทะวิ่งหนีออกมาฮิวนะครับและทำให้ผมรอดออกมาจนเกาะที่สองในใจผมตอนนี้ค่อนข้างสับสนนะครับไม่รู้ว่า Hacker คนนี้มันจะมาไม้ไหนและผมจะสามารถเจรจากับเขาได้หรือไม่เริ่มเกมที่สองไอ้ถั่วสายโปรบินหนีไปอีกครั้งนั่นทำให้เกมนี้เป็นการตะลุมบอลระหว่าง หนึ่ง วี หนึ่ง วี หนึ่ง จำนวน สี่ คน ผมใช้จังหวะชุลมุนกดปุ่มได้สำเร็จและต่อยเพื่อนของผมตกลงไปแผนของผมไม่ได้เป็นแบบนี้แต่มันดันเป็นไปแล้วเนี่ยสิพอ เอ เอฟ แซด ตายเขาก็เริ่มโทษ Hacker นะครับแต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลามาด่ามาผมก็อยากเสือกแต่ตอนนี้กูกำลังถูกลุมอยู่ผมใช้จังหวะปะทะซัดคู่ต่อสู้ตกลงไปตอนนี้กลายเป็นการปะทะระหว่าง หนึ่ง วี หนึ่ง ผมมองคู่ต่อสู้เราทั้งสองไม่โจมตีกันเพราะถ้าเผลอฆ่ากันตอนนี้ Hacker ต้องเข้ามายุ่งแน่ๆพวกเราทั้งสามโผล่มาเกาะสุดท้าย Hacker ก็ยังคงบินหนีเหมือนเดิมนะครับแต่สิ่งที่พิเศษกว่าเดิมมันคือ Hacker แม่งโดน เอ เอฟ แซด ด่า เอ เอฟ แซด บ่นนะครับว่าทำไม Hacker ปล่อยให้เขาตายทำไมคุณทาจิบานะมอเตอร์มอเลยครับเราทีมเดียวกันไม่ใช่เหรอไอ้ถั่วเขียวก็บอกนะครับว่าคุณจะช่วยยังไงโอ้โหมึงไม่รู้จริงดิว่าพลังมึงฆ่าคนได้ทั้งเซิร์ฟแค่ไหนแต่อีกอย่างหนึ่งที่ผมมั่นใจว่าหลายๆคนไม่รู้นะครับก็คือร้านลิงก์การกด game pass ราคาดีมากหากสนใจที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์นะจ๊ะแต่ในขณะที่ผมกำลังเป็นคนไทยเสือกเรื่องชาวบ้านนะครับผมก็ถูกโจมตีโดยคู่ต่อสู้ของผมผมเข้าประมือกับเขานะครับแต่อย่าลืมว่าผมเป็นคนไทยและคนไทยใช้มวยไทยเว้ยประเทศไทยต้องชนะจังหวะนี้ Thailand only punch ไปเลยและด้วยพลังของความรักชาติผมก็ล้มเขาได้สำเร็จนี่เป็นหนึ่งในชัยชนะที่ผมหอบแดกชี้ได้เลยนะครับเพราะผมฆ่าคนไปเยอะเลยไอ้ถั่วเขียว Hacker เพื่อนย่ามันก็พูดขึ้นมานะครับว่าเย่พวกเราชนะแล้วพวกเราทำได้ไอ้เฮงซวยนี่พูดขึ้นมาได้ไงว่าพวกเราทำได้แม่งไม่ทำเหี้ยอะไรเลยมือมึงไม่พายมึงยังเอาเท้าลาน้ำอีกหน้าข้ามแม่งให้จบๆจะได้ไม่ต้องหาเงินรางวัลผมจะต้องตากตามใช้กำนั่นของซิกมาเบคอนแบกมันจนตายหาแถมจบเกมลงต้องแบกหาเงินรางวัลกับมันดิแล้วจู่ๆเอเอฟซัดก็พูดขึ้นมานะครับว่าลาก่อนฉันจะบล็อกนายและถั่วเขียวถั่วเขียวมันก็แบบไม่นะฉันไม่ได้ทรยศสักหน่อยอย่าบล็อกฉันเลยไม่เอกากได้โปรดไปพ้นไม่นะเพื่อนลาก่อน <laughs> ละครน้ำเน่ายิบหายเลย